อาหารเช้าครับวันนี้ฝรั่งฝรั่งนะครับ ง่ายง่าย ที่บ้านคุณวันนี้ อเมริกันจ๋าแล้วก็หอมฟุ้งครับทอดมาสดสดร้อนร้อนวางปั๊บก็ฟุ้งมาเลย นี่ก็ฟุ้งครับโอ้โหแฮมเบอร์เกอร์นะแฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์ ถ้าใครดู The Pink Panther คงจำกันได้โจ๊กแฮมเบอร์เกอร์นี่มันสนุกมากๆนะครับ ก็อันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆง่ายง่าย ที่บ้านคุณครับเนื้อจากไหนครับเนี่ยโหหอมจัง
KU Beef ค่ะ
เค ยู Beef นะครับ น่าสนใจครับเดี๋ยวชิมกันครับ ทิ้งภาพ สวยงามน่ารับทาน ยามเช้า พร้อมรับทานแล้วครับ ธรรมดาครับ นี่ครับ สองอย่างครับสีส้มกับสีแดงครับ นะครับสีส้มกับสีสีส้มก็คือ ซอสศรีราชานะครับ สีแดงก็คือเขาบอกว่าเป็น ซอสมะเขือเทศยี่ห้อเนี้ยเขาบอกอร่อย ขายดีที่สุดในโลกของฮันส์นะครับ อย่างที่ทราบๆกัน อย่างเนี้ยน่ารับทาน แต่ภาพที่เอาใส่ปากแล้วงับเนี่ยผมว่า ไม่ค่อยเหมาะสมนะครับ ไม่สุภาพเดี๋ยวชิม นี่ครับ นี่ครับ มันทอดครับ ใส่เลยครับ อืม ครับครบสมบูรณ์แบบครับ หอมฟุ้งมาเลย นึกถึงอะไรครับเช้าๆแล้วทานอย่างนี้มิลค์เชค โค้กหรือว่ากาแฟ เดี๋ยวต้องมาติดตามครับ ไม่ไม่มีภาพรับทานนะมีแค่นี้ครับผมว่า ชวน น้ำลายสอเรียบร้อยครับ นะครับ ตัวขนมปังดีมากนะครับงับเข้าไปนี่ พอได้ซอสศรีราชาความเผ็ดก็มี นะครับ ความเปรี้ยวซอสมะเขือเทศก็มีนะฮะ สุดยอดนะ เป็นมื้อเช้าที่ลงตัว แค่นี้แหละครับ ขาดตัวนี้ไปนะครับความหวานจะหายไป นั่นนี่คือตัวทีเด็ดเลยจะเชิด
เพิ่มได้
จะเชิดจะเชิดชูนะจะดึงรสชาติของ แฮมเบอร์เกอร์นะครับออกมาให้ น่ารับทานมากๆนะแฮมเบอร์เกอร์อีกแล้วนะนึกถึง Pink Panther อีกแล้ว เล็กๆเล็กๆน้อยๆนะครับแวะกันที่เฟรนช์ฟรายเนี่ยนะชื่อเฟรนช์ อันนี้ไม่ใช่ฝรั่งเศสนะครับ ไปดูที่บิ๊กซีจำได้ครับโอ้โหเฟรนช์ฟรายตอนนี้ผลิตในอินเดียเยอะจริงๆนะฮะแต่อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็น เลือกหน่อยนะครับ ผมอันนี้เป็นแบรนด์ของอเมริกันนะฮะ ก็ ผมว่าอร่อยนะหอม แล้วก็เบากรอบนะไม่อมน้ำมันอ่าไม่อมน้ำมันอยู่เทคนิคการทอดนะฮะ แต่จริงแล้วก็แปลกใจนะฮะที่ไปเห็น ผู้ผลิตมันฝรั่งตอนนี้ ที่บิ๊กซีเนี่ยผมเห็นแต่ของอินเดียจะเป็นส่วนใหญ่
มีจ่ายไปแล้วเหรอบอกยังใช่ไหมโอเค
ลูกค้ากดดีๆนะคะลูกค้าข้างล่างสุดเลยลูกค้า
นี่เขาเรียกเนื้ออะไรนะ
ลูกค้ากดจากใช่ค่ะลูกค้ากดดีๆนะคะ
อันนี้เหรอคะ
นี่มันเป็นเนื้อญี่ปุ่นนะเนื้อญี่ปุ่น
แล้วก็เลื่อนดีๆข้างล่างสุด
ตรงนี้ค่ะ
อ๋อนี่เหมือนกันหมด
ดีๆข้างล่างสุด
ใช่ไหมหนูเหมือนกันหมดใช่ไหม
ยังไม่ได้
เอ้ยแล้วเขาบอกมีสองแบบเหรอ
อ่ะกดให้หน่อย
แล้วก็เลื่อนไปใช้ที่โตนะ
โอ้เด
เดี๋ยวนะ
สรุปแล้วก็คือน้องครับสรุปแล้วคือหมดละตามสิทธิ์หมดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มาครบละ
อย่างละสามทีค่ะลูกค้า
อย่างละสามครบละอ่ะโอเคแล้วเดี๋ยวอย่างอื่นก็ว่าไป
เออ ตามสิทธิ์ก็หมดละนะครับตามสิทธิ์ตามสิทธิ์ก็คือพันสอง นะครับก็คือหมดละตามนี้ อื
เรารีบไหม
ม ลงกันในรายละเอียดนิดนึงนะครับความละเอียดของเนื้อนี่ครับ
เราก็ต้องรีบกินก่อนสิเนาะเลยไปเนี่ย
อืม อืม สุดๆแล้วครับสุดๆแล้วครับพร้อมแล้วครับ พร้อมรับทานครับลงแล้วครับลงไปเล่นน้ำแล้วครับ ลงไปเล่นน้ำแล้วครับโอ้โหเชียร์ครับเชียร์
ค่ะค่ะ รู้เลยเดี๋ยวพี่ต้น
อ่า นี่ครับ เอ ไฟ ครับ เอ ไฟ อืม
ลองแบตเตอรี่ที่
ชุดผักนะชุดผักเขารวมๆกันมาเสิร์ฟนะฮะ หวานหวานครับนี่ใส่เข้าไป ครับ หวานหวานครับหวานหวานใส่เข้าไป
ถือพอดีเลย
อืมขอบคุณ นี่แมงกะพรุนแมงกะพรุน
โทษนะคะ
เอาเลย ทีนี้เรา ส่วนนี้เอาไปชิมเลยครับเนี่ยลวกเสร็จแล้ว นี่
โอ้ยของสวยพี่หมูเลยปลาหมึก
อ่าฮะ นี่ครับ
อืม
นี่ครับยำสาหร่าย ผสมผสมแล้วครับ ทั้งพอนสึทั้งน้ำน้ำจิ้มงากระเทียมพริกขี้หนูเต็มที่ สะใจกว่าสะใจกว่าเยอะแล้วนี่นี่สั่งนั่นอยู่ในหมวดซูชิ ยังมีเป็นเนื้อวากิวผัดก็มีอีกนะไม่ได้สั่ง
เออ ฟอร์ทูน่าเดี๋ยวก่อนเราต้อง
ไม่ต้องขอช่วยอยู่นะ ใส่มุมนี้ใส่มุมนี้
โชยุคืออะไรอ่ะ
นี่
ใส่ไหนนะ
อืม
โอ้ย ที่ไม่ได้ไม่ฉัน ไม่สามารถใส่เอง
อืม
เขาเรียกว่ามุมมันไม่พอ
นะว่าไงครับ
เดี๋ยว อยากกินเนี่ยซูชิวากิว
คาราบีนะ กำลังคองบอก คาราบีนี่
เขาไม่กินเขาไม่ซดน้ำกันเนาะชาบูใช่ไหม
นี่รส รส
เขาไม่ค่อยซดแต่ว่าซดมาท้ายเราจะซดก็ค่อยว่ากันเพราะว่ามันจะไม่มีรสไงนะตอนแรก
เออ อืม
แต่นี่มันน้ำดำนี่ก็น่าจะมีรส
ใช่
อือฮึ คืออะไรนะ
อันนี้จะเป็นซุปเปอร์โลสูนะคะลูกค้า
แล้วอันนี้
ข้างล่างจะเป็นมิซูจินะคะลูกค้า
อืมอันนี้เนื้อน่องหมดเลย เดี๋ยว
อันนี้จะเป็นใบพายนะคะมิซูจิจะเป็นใบพายนะคะลูกค้า
ทั้งหมดนี่เนื้อเนื้อน่องหรือเนื้อในนี้
เออจะเป็นพรีเมียมวากิวค่ะลูกค้า จะข้างล่างจะเป็นวากิวนะลูกค้า
แล้วข้างล่าง อืม วันนี้คืออะไรยำเหรอ ยำ
ยำเนื้อวากิวค่ะ
โอ้โห เนื้อวากิวครับ
เนื้อวากิววาซาบิ
น้องท่านและนี่เขาเรียกอะไรอ่ะเนี่ย
ซูชิอ่ะ
ซูชิเหรอ่ะอันนี้เป็นซูชิเหรอเนี่ย
ซูชิเนื้อวากิวซอสทรัฟเฟิล
อื ม ข้าวเยอะจังเลย
อุ้ยไม่เยอะหรอก
ไข่ดองไข่ดอง
อันนี้อร่อยนะแก
ตัวไหนอร่อย อืม ตัวนี้นะ เอาละครับ
ซอสทรัฟเฟิล
มันต้องซอสทรัฟเฟิล
ซอสทรัฟเฟิล สดอร่อยอันนี้
อันนี้ อันนี้วากิอันนี้ฟัวกรา
เหมือนกัน ซอส
โปกรา
อืม
โปกราครับอันนี้
อืมอืมอืม
เนี่ยโฟกาอยู่ข้างบนนี่นะครับ
อยู่กับโซฟา
ซูชิฮะซูชิซูชิ
นี่เดี๋ยวแกต่อต่อ
เบิ่มเลย
หมูจะมีด้วยเหรอไม่มี
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย
หมกใส่ไปมั้ง หน่อยก็ได้
ใส่ฉันใส่ให้ใหม่
บอกว่า แม่ทำไมไม่ไม่ให้เขาไปกินเลยก็แล้วกัน เลยบอกไม่ใช่แต่เขาไปถึงนู่นแล้วอ่ะมัน
คาตะ บาระ
เรารู้สึกว่ายังไงก็ไม่รู้ก็เลยบอกว่าพอพอมาถึงไม่แต่บอกว่า ก็คิดว่า location มันล็อกที่บ้านเราไงเพราะว่าทุกทีเวลาสั่งที่บ้านมันก็จะเก็บว่า home
อืมอืม
มันจะขึ้นว่า home ตลอด
แล้วแต่
เอาหน่อยเหอะนิดเดียว
นี่ครับ
อ่ะ
จบด้วยครับเนี่ย
จะได้จบปิด job พี่หมองแกดูฉันรู้นี่
ไอศกรีมฮาเกนดาสนะครับเป็น
แกปิดแล้วถ้าแกไม่ปิดแกไม่ลังเล
สตรอเบอรี่ชีสเค้ก
แกไม่ไหวแล้ว
อ๋อ
ส
ไม่ต้อง
แล้วมีแล้วมีกั๊กด้วยนะ
ตรอเบอรี่ชีสเค้กสตรอเบอรี่ชีสเค้กครับ
เออ แต่ถึงได้เมตตาบังเกิด
อืม
บอกว่านับหนึ่งสองสามแล้วเอาขึ้นไม่ต้องชุบนานแล้วนะอืม
เอี่ยวไถ่ครับเอี่ยวไถ่ มาเอี่ยวไถ่ต้องสั่งครับตัวนี้นี่คือเนื้อของเขานะครับหมักเสร็จเรียบร้อยให้ไข่สองฟอง
ดูน่ากิน
ทีเด็ด นี่ครับเอี่ยวไถ่ เอี่ยวไถ่น้ำจิ้มเป็นอย่างนี้เต้าหู้ยี้นะครับเต้าหู้ยี้
อืมอืมอืม
กลิ่นออกเลยนะ สุดยอด
เพราะใครแบบแค่นี้จะพอพี่อืม แต่ว่าบ้าจริง
แมงกะพรุนครับแมงกะพรุน
อ๋อ
ตับหมูตับหมูตับหมู ดูสิเอ๊ะสุกอย่างนี้ <laughs> น่าทานเกินฮะชักไม่แน่ใจสุกยัง
ไม่แน่ใจว่า
ตามตาม
นี่ยังฉีกปลายังไม่มา
ต้องลอง
ลองฉีกดู
ฉีกสักหน่อยครับ น่าจะ สุกแล้วล่ะ
ชิ้นที่หมงทำไมน้าหนา
อืม
โอเค
ยังไม่สุกยังแดงอยู่
อืม
ยังไม่สุกครับเดี๋ยวลวกต่อ
เดินดีกว่าสุกไม่สุก
นะครับผมน่าทานมากครับหนาตึกเลยเนี่ยนะครับ สุกี้โบราณนะโบราณจริงๆต้องหั่นหนาๆอย่างนี้แหละ อื ม เข้าปากมันยื้อฟันนะเข้าปากมันยื้อฟัน
หมด
อือหือ
หมดละ
อื้อหือ อื้อหือ เก๋าแดงนะเก๋าแดง โอ้ยน่าทานมาก
เดี๋ยวก่อน
ปลาต้องเช็คนะครับวันนี้เขามีปลาอะไรอย่างวันนี้ก็มีปลาเก๋าปลาเก๋าแดงปลาจาระเม็ด ปลากระพงนะ ปลาเก๋าแดงก็โอเค
เวลาจะนัดกันทีนึงเนี่ยนะก็ต้องเดือดร้อนชาวบ้านเขา ขับรถเอง
อืมอันนี้ควรต้องใส่ก่อนใช่ไหมจะได้น้ำซุปจะได้มีรสชาติใช่ไหม
นี่ยาวไปนะฉันตัดสินใจผิด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวตรงเดี๋ยวเพิ่งใส่ให้เขาใส่
ขอโทษนะไอ้พวกนี้ควรจะต้องใส่ไหมหรือไม่ควร เนี่ยใส่ในไอ้เนี่ยเนี่ยหรือไม่ต้อง ใส่ได้นะเฮ้ย
น้ำน้อยเลยนะ
ไม่ใส่ไปเลยใช่ไหมคะ
เอาไหม หรือจะแยกด้วยอ่าใส่ไปเลยใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยใส่ไปเลยใส่ไปเลย มันจะได้คลุกคลุกรวมรวม
ให้คลุกๆหน่อย อย่างจีได้ไหม
ใส่ไปเถอะ
อันนี้ก็ใส่ไหม
อ่าอ่า
ได้เก็บเก็บ
อ่า แล้วเดี๋ยวน้องเอาแบ่งนะเอาซื้อเนื้อใส่ไปก่อนนะ
น้องขอช้อนกลางอันหนึ่งด้วยเนาะ
อันนี้ใส่ลงไปเลยใช่ไหมคะ
ใส่เลยนะ
ใส่หมดเลยใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
ระวังนะคะ
ระวังกระดอกนะ นะครับโบราณนะโบราณต้องทานอย่างนี้ครับอืม
ขอน้ำเพิ่มได้ไหมลูก
ต่อชิ้นนี้ดีเลิศ ชิ้นนี้ดีเลิศ
Thank you ใหญ่ดิ
ปลาหมึกแช่ผัดบะเต็งอืม อันนี้จานเด็ดนะมาแล้วต้องทาน ที่นี่ อร่อย น้ำจิ้มมีแบบอื่นอีกไหมหรือมีแค่นี้เอง
จิ้มจะมีสองแบบค่ะมีเต้าหู้ยี้แล้วก็แบบเผ็ด
อืม
อันนี้แบบเผ็ดหรือเต้าหู้ยี้อ๋อก็แค่นี้ค่ะ นี่ของเด็ก
อร่อยตรงที่อืมดี
ลูกเต้าหู้ยี้
อืมดุกอันนี้อร่อย
เมื่อเช้าก็กดแล้ว ฉันคุ้นเคยกับที่นี่ก็เลยมาตอนมาทำร่วมเสริมฉีด มากินข้าวที่นี่ประจำแบบมันเครียดมากจนแบบไม่อยากไปกินกับใคร ไอ้เบนก็ยังไม่กินเลย
Red Velvet Cheesecake ครับ ชิมเลยชิมเลยชิมเลยสนใจไหม
ไม่ชิมไม่ชิม
ลองชิมลองชิม
ไม่ชิมกินเอง
ไม่แข็ง
แข็งไหม
ไม่แข็ง หวานไป
มันมีเปรี้ยวนำนิดหน่อย
เราชอบกินไอติมแข็งแข็ง
แข็งแข็งแบบมันก็เอาไม่ออก
เขาก็จะอร่อย หวานไปนิดนึง
อืม อืม
ที่แย่คือไอติมไม่แข็ง
โอเค เนี่ยมันตัดเลี่ยนไปเลยอย่างกินเมื่อกี้นี่ไง
บอกพี่
โอเค
ฉันกินกาแฟแล้ว
ครับมาแล้วครับนี่คือ นี่คือจานเด็ดยอดนิยมตลอดกาลของผมนะครับเนี่ย ร้าน ร้านนัชชูนะครับนัชชู นี่ครับ ไม่มีอะไรง่ายๆบะหมี่น้ำบะช่อ ใสๆเนี่ยนะฮะ น้ำซุปก็ถึงอ่ะ น้ำซุปก็ถึงเนี่ย ทำอะไรก็อร่อย นะฮะวันนี้ สั่งไปสามจานแล้วนะเนี่ยสั่งเล่น สามจานแล้วครับเนี่ย มาชูครับ นานๆมาทานทีครับ ยังอร่อยเหมือนเดิมนะ ต้มยำแต่เผ็ดไปหน่อย แต่อะไรที่คุ้นเคยนี่ยังใช้ได้ครับใช้ได้ สรุปนะครับแคบหมูนี่ห้าจานนะครับวันนี้โอ้โหนี่นะครับสี่นี่อีกหนึ่งเป็นห้าแล้วครับ สุดยอดสุดยอด มื้อเที่ยงวันนี้ครับ เป็ดตุ๋นครับเป็ดตุ๋นจากร้านไหลนิยมนิยมเป็ดตุ๋น นะครับรับทานเคียงกับอะไรนี่ครับ ผักกาดแก้วนะครับผัก ออกแนวง่ายง่ายที่บ้านคุณรสชาติเข้มข้นสอดคล้องกับนี่ครับ เป็ดตุ๋น ร้านนิยม สารพัดเป็ดฮะมีทั้งเนื้อเป็ดมีทั้ง อะไรเป็ดนะฮะ มีครบ เท้าเป็ดก็มีไส้เป็ดก็มีเนื้อเป็ดก็มีนะฮะ นะครับนี่ครับน้ำจิ้มเป็ด นี่แหละครับ ง่ายๆนะครับเที่ยงนี้เป็นอย่างนี้ครับ ที่เดี๋ยวต้อง เหลือตอนทำอันนี้ เอาน้ำเป็ดตุ๋น เอา พริกตำ ใส่แล้วอุ่นไปเรื่อยๆเบาๆนะครับจนงวด แล้วก็เวลารับทานเดี๋ยวผมจะนะฮะเวลาท่านอาจจะรับทานกับข้าวต้ม ต้มเนื้อเราทานกับเนี่ยกับข้าวสวยร้อนๆนะฮะ แค่นี้ก็ลงตัวอร่อย อืมครับนี่คือขนมไหว้พระจันทร์ ชิ้นที่สองประจำปีนี้ครับมาจากไหนมาจากนี่ครับ ชังกีล่านะครับ นี่ก็เป็นร้านดังในตำนานเหมือนกัน นะครับ ขนาดยังเท่าเดิมเหมือนเดิมเหมือนทุกๆปีเออ จริงๆ เล็กลงนิดนึงนิดหน่อยแต่ก็โอเค นะครับ ได้เป็นอาจารย์โต้งอาจารย์โต้งฝากมานะครับปีนี้ ไส้เม็ดบัวครับใช่ไหมไส้เม็ดบัว
ไข่เดียว
ไข่เดียว นี่ครับชิมเลย นะฮะ ขนมไหว้พระจันทร์ชิ้นที่สองประจำปีนี้ครับอือ หวาน หวานนำไปหน่อย โอเค ลงตัวครับถ้าไปกับกาแฟ อืม ใช้ได้ฮะใช้ได้ มาแล้วครับ ง่ายๆ ที่บ้านคุณวันนี้ จะบอกว่าผัดกะเพรา ก็ไม่ใช่เพราะพริกมากกว่า ใบกะเพราก็นี่ก็ไม่ใช่ใบกะเพรานะ อืมนี่เขาเรียกโหระพานะ อืมอืมเพราะฉะนั้น เนื้อเนี่ยเป็นเนื้อส่วนชายท้องจาก KU Beef นะครับส่วนชายท้องของ KU Beef ครับ น่ารับทานมากครับกลิ่นฉุนเลยรู้เลยว่าจัดจ้านนะครับ เดี๋ยวชิมก่อนเลย แล้วก็มีนี่ฮะ น้ำปลาพริกมาเคียงหน่อยกระเทียม พริกกระเทียมน้ำปลา ชิมดูฮะ รับทานกับข้าวสวยร้อนๆนะฮะ นี่ที่บ้าน นะครับ จอดน้ำปลาพริกหน่อยนะฮะ สีสันนะฮะได้สีสันที่ได้เลย จัดจ้านแน่นอน ชิมครับ นี่ทิ้งภาพนี้ไว้ชมนี่ครับมาแล้ว อือหือ อือหือ เนื้อเหนียวมันเป็นแบบยืดฟันโอเคอร่อย เนื้อคือบีฟอร่อยแล้ว นี่ครับ มีไข่ดาวกรอบด้วย ถามว่ารสชาติเป็นไง จะจ้าผักกะเพราที่คุ้นเคยเพราะว่า มีความเผ็ดร้อนมากกว่า ถือว่า ดูเดือดครับวันนี้ดูเดือดมาก